ดื่มเหล้าเบียร์ทำไมถึงอ้วน หลายข้อมูลเขาบอกว่าเหล้าเบียร์นั้นดื่มไปก็มันมีโทษไม่มีประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ทำไมล่ะ ทำไมถึงทำให้คนดื่มอ้วนได้ มาดูปริมาณแคลอรี่ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดกันดีกว่า ว่าเบียร์หนึ่งกระป๋องขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตรนั้น ให้พลังงานประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า แคลอรี่ ซึ่งเทียบเท่ากับกินข้าวราดกระเพราหมู หนึ่งส่วนสี่ จาน คือถ้ากินสี่กระป๋องก็จะเท่ากับกินข้าวกระเพราหนึ่งจาน ก็คือ ห้าร้อยแปดสิบ แคลอรี่ การกินข้าวกับเนื้อสัตว์ในปริมาณทุกๆหนึ่งกรัม ร่างกายจะได้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ต่อ หนึ่ง กรัม ขณะที่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกๆหนึ่งกรัม จะให้พลังงานมากถึง เจ็ด กิโลแคลอรี่ ที่สำคัญคือหลังจากดื่มเบียร์หรือเหล้าแล้วก็ยิ่งทำให้หิว ไหนจะกับแกล้ม ไหนจะไปหากินอาหารต่อ เช่น ข้าวต้มมื้อดึกตามเข้าไปอีก แล้วอย่างเงี้ยมันจะไม่อ้วนได้ยังไง ทีนี้